ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello everyone welcome to Bai Buriram Channel Bai Buriram in Australia มาอีกแล้วนะคะ มานี่นะคะ วันนี้พามาดูนกเยอะแยะเลยนะคะ uh, Today beautiful day. I come to look around here. A lot of bird in here. สวยงามมากนะคะเพื่อนนะคะ นี่พามาให้ดูนะคะ บรรยากาศนะคะที่สวนของเราวันนี้นะคะ สวนสาธารณะอีกตามเคยนั้นเพื่อน เห็นนกมันเยอะนะคะ เลยอยากจะ ถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนเห็นบ่เห็นบ่นะคะ ขาวๆนั่นนะคะ ใช่หมดเลยนะคะเพื่อนเนาะ อุ้ยงามเด้นั่นพูดนะนะคะเอ้ยงามมากนะคะเพื่อนเนาะ อากาศดีดีหลายนะคะ It's beautiful day. สวยมากเพื่อน อากาศก็ดีแล้วก็นกก็เยอะแยะนะคะแซวสะนะคะมากินหญ้านะคะนอนเพื่อนเดี๋ยวพี่ใบกลับกล้องให้ดูเด้อค่ะ พี่น้องดูนะคะนั่นเพื่อนๆดูนะคะ นี่ที่เห็นขาวๆนั้นใช่หมดเลยนะคะเพื่อนเนาะเยอะแยะเลยนะคะ นกเนี่ยนะคะ นกเยอะมากวันนี้นกเยอะมากนะคะ พามาให้ดูพามาให้ดูนะคะ โอ้ยนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ พามาดูพามาเลาะนะคะ เพื่อนก็อยากจะพามาเลาะนะคะ เห็นบอโอ้ยเหมือนฝนจะตกนะคะเพื่อนวันนี้นะคะ อากาศครึ้มนะคะโนนเห็นปะ I look like is a is raining soon. <laughs> เหมือนฝนจะตกแล้วนะคะเพื่อนเนาะขอให้มาดูนะคะ นี่นะ เออ ก็งามไปตามระเบียบนะคะ ขาวอากซากเลยนะคะ ตื่นเช้ามาวันนี้ก็อากาศดีนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศานะคะ วันนี้เนาะเพื่อน เออ ก็ไม่หนาวไม่ร้อนนะคะกำลังพอดีเลยนะคะ ให้มาดูให้มาเลาะนะคะเนี่ยวันนี้ก็พามาดูนกนะคะ ช่วงนี้ฝนไม่ตกนอนเพื่อนเห็นปะ หญ้าก็จะแดงนิดนึงเนาะเพราะว่าฝนไม่ตกนั่นเพื่อนเนาะก็จะแดงนิดนึงเนาะ เออให้มาดูเฉยๆเนี่ยนะคะ วันนี้ก็นกก็สวยๆนะคะ นอนเพื่อนพี่บายให้ดูนะคะ บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะคะ นกเยอะแยะนี่เนาะเซลสะ <laughs> เลาะแน่นะคะ นานๆได้เลาะนะคะ วันนี้ได้ออกมาเลาะก็ ขอเลาะนิดนึงนะคะ สวยป่ะเนี่ยมันมันเยอะโพดเนี่ยนะคะเขาเรียกนก cockatoo นะคะ cockatoo ก็คล้ายๆกับพิราบนะคะเนาะ cockatoo น่าจะเป็นนกพิราบนะคะ แต่เป็นสีขาวนั่นเพื่อน เห็นเนาะเออ ก็เยอะแยะเลยนะคะแซวสะนะคะนกที่นี่นะคะเนาะ พามาให้ดูนะคะบรรยากาศดีๆนะคะที่นี่ออสเตรเลียนะคะ Right now นะคะ is beautiful day นะคะ Tell everyone to look around with me around here. ที่สวยงามก็เยอะแยะนะคะ ถ่ายไม่หวาดไม่ไหวนะคะเพื่อน ไม่มีโอกาสนะคะ ช่วงนี้เขาอนุญาต เขาอนุญาตให้แบบว่าไปหาเพื่อนๆได้แล้วน่านเพื่อนเนาะ เออไปบ้านเพื่อนไปบ้านอะไรได้แล้วเนาะเพื่อนแต่ว่าสถานที่ของเด็กเล่นในตามสวนนี่เขายังไม่ ไม่อนุมัติให้ใช้นั่นเพื่อนแต่ว่าการไปเยี่ยมญาติหรือไงเนี่ยไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเขาไม่อนุญาตเนาะตอนนี้เขาอนุญาตให้ไปหาเพื่อนฝูงได้แล้วนอนเพื่อน เออก็ดีหน่อยนะคะเราก็จะได้ไม่ต้องอ่าอึดอัดมากมายนะคะเพื่อนเนาะแต่ว่ายอดเสียชีวิตยังคงเพิ่มขึ้นทุกทีนะเพื่อนเออเพียงแต่ว่าเขาอนุมัตินิดนึงว่าเออสามารถ ไปบ้านเพื่อนไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่อะไรก็ว่าไปนะเพราะเมื่อก่อนเขาไม่ให้ ไปไหนนะก็คืออยู่บ้านใครบ้านมันนอนเพื่อนเออเมื่อวานพี่ไปก็มีญาติมาที่บ้านเนาะเพราะว่าตั้งแต่เขาประกาศว่า อนุญาตเราก็เลยมีเพื่อนมาหามั่งเนาะไม่งั้นก็แย่นอนเพื่อนเนาะก็ กักเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านหรือว่าไปไหนมาไหนก็ไม่มีอิสระก็ไปแต่ คือไม่พบปะกับใครเลยนั่นเพื่อนเออ ก็ดีนิดนึงเนาะที่อนุญาตตรงนี้เนาะแต่ว่าก็อย่างที่ว่านะตามผับตามอะไรก็ยังไม่เปิดเนาะแต่ประกาศออกมาว่าเดือนกรกฎาเนาะ ที่นี่เนาะ เดือนกรกฎาแต่ว่าโรงเรียนวันจันทร์วันจันทร์นี้ก็จะเริ่มเปิดเป็นบางพื้นที่โรงเรียนนะ จะเริ่มเปิดให้นักเรียนไปโรงเรียนเนาะข้ามเพื่อนเนาะเออแต่ว่ามันจะเป็นทุกสถานที่หรือเปล่าในรัฐควีนสแลนด์นี่นะข้ามเพื่อนเนาะเพราะว่าออสเตรเลียนะคะบางพื้นที่ที่เขามี ติดเชื้อเยอะๆเขาก็ยังคงปิดอยู่นอนเพื่อนแต่ว่า นี่พูดถึงรัฐควีนสแลนด์นอนเพื่อนอ่าพี่ใบพูดถึงรัฐที่พี่ใบอยู่เนาะเออ ก็คือมีบางโรงเรียนที่จะเริ่มเปิดวันจันทร์นี้แล้วนะคะเพื่อนเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้พี่ใบขาเลาะก็ไม่ได้พาไปเลาะไหนนะคะก็มาพามาดูนกพามาดูสวนตาม ปกติธรรมดาของพี่ใบแล้วนะคะเพื่อนเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะคะก็แค่ พามาให้ดูนกแค่นั้นนะคะเน้นป่ะมันก็เยอะเยอะจริงๆนะคะเพื่อนขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ